สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการทำสัญญากับไฟแนนซ์นะคะอาชีพที่เราจะมาพูดตอนนี้ก็จะเป็นเกษตรกรและค้าขายนะคะ
ค่ะ
ว่ามีอะไรบ้าง
อืม
อาชีพเกษตรกรเนี่ยเวลาถ้าจะทำสัญญากับไฟแนนซ์เนี่ยส่วนใหญ่ใช้เอกสารอะไรบ้างคะ
ในส่วนของอาชีพเกษตรกรเอกสารหลักๆเลยนะคะที่สำคัญเลยนะคะก็จะต้องมีสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนนะคะแล้วก็สมุดทะเบียนเกษตรถ้าเป็นกรณีที่ลูกค้าเช่าที่ทำกินเนี่ยค่ะก็ต้องมีเป็นในส่วนของสัญญาเช่า
อืม จ้ะ อ่ะ คือเอกสารหลักๆก็คือประมาณนี้เลยนะคะ แล้วในกรณีที่ไม่มีประวัติเครดิตไม่เคยซื้อรถมาก่อนหรือไม่เคยทำอะไรมาก่อนเนี่ยสามารถออกรถได้ไหมคะน้องแคด้ดี้
โอ ยออกได้ออกง่ายมากบอกเลยนะคะว่าอาชีพนี้คือถ้าไม่มีประวัติเครดิตลูกค้ากลัวเนาะว่าจะออกไม่ได้จะซื้อไม่ได้ใช่ไหมคะแล้วก็ยิ่งเป็นอาชีพเกษตรเนี้ยไม่เคยซื้ออะไรไม่เคยผ่อนอะไรอันนี้ได้แน่นอนค่ะเพราะว่าของเราก็ทำผ่านมาหมดแล้วใช่
อืม ใช่ อ่า จ้ะจ้ะ อื ม ได้แน่นอน เยอะเนาะ confirm เลยค่ะนี่ confirm เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งนะคะที่สำคัญในช่วงนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นอาชีพค้าขายนะ
ค้าขาย
ซึ่งค้าขายเนี่ยส่วนใหญ่จะมีทั้งแบบเป็นออนไลน์ กับค้าขายแบบมีหน้าร้าน หรือจะเป็นแบบรถพ่วงข้างมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์เนี่ย
อ่า
ออกได้ไหมคะ
ออกได้ค่ะพี่อ่าใช่
ออกได้ใช่ไหม แล้วเอกสารเนี่ยต้องมีอะไรบ้างบางทีลูกค้าบอกว่าเฮ้ยหนูขายออนไลน์อยู่ที่บ้านเนี่ยเอกสารมีอะไรบ้างต้องใช้อะไรไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนของอาชีพขายออนไลน์นะคะหลักๆเลยเนี่ยลูกค้าจะต้องมีหน้าเพจหรือหน้า
อืม
Facebook ที่ขายของอยู่นะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
แล้วก็ต้องมีในส่วนของพวกสลิปการโอนเงินของลูกค้าแล้วก็สต็อกสินค้านิดหน่อยแล้วก็หลักๆเลยจะต้องมีสมุดบัญชี
สลิป ใช่ อืม จ้ะ
อันนี้ไฟแนนซ์เขาจะต้องดูว่าเงินเข้าออก
ใช่ มันต้องมีอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามีการโอนเงินต่างๆ ก็จะมีการหมุนเวียนนะคะ
ใช่
ประมาณ 3-6 เดือนนะคะ เราก็ใช้ตัวนั้น เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วทุกอาชีพเนี่ยต้องใช้
สมุดบัญชี
บุ๊กบัญชีอยู่แล้ว ใช่ค่ะ
อ่าค่ะ
แล้วก็อีกกรณีหนึ่งถ้าอย่างมีหน้าร้านล่ะคะอืม
อันนี้คือมีหน้าร้านเช่นค้าขายขายของตามตลาดนัด
อีก จ้ะ
หรือว่าขายตามตลาดมีหน้าร้านประจำนะคะอันนี้ก็ใช้เอกสารเหมือนกัน
อืม
ก็หลักๆเลยอันนี้ก็จะต้องเป็นพวกบิลซื้อของส่งของอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ จ้ะ
แล้วก็มีหน้าร้านชัดเจนนะคะสามารถตรวจสอบได้แล้วก็สมุดบัญชีเงินฝากเหมือนกันนะคะ
เหมือนกันเหมือนเดิมนะคะ
แล้วก็อย่างกรณีลูกค้าบอกว่าเอ๊ะพี่เนี่ยขายของก็คือได้เงินมาแล้วก็ไม่ได้เอาไปฝาก
ค่ะ
คือเอาไปหมุนซื้อของวันต่อวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากจะแนะนำลูกค้านิดนึงว่าได้เงินมาเนี่ยรบกวนเอาไปเข้าสมุดบัญชีนิดนึงหมุนบัญชีธนาคารเนี่ยค่ะทุกวันเลยนะคะเพราะว่าไฟแนนซ์เนี่ยเขาจะวิเคราะห์ในส่วนของเงินรายได้ที่ผ่านสมุดบัญชีตรงนี้ด้วย
จ้ะ อืม ค่ะ ใช่แล้วก็อย่าง
มันก็จะทำให้ลูกค้าผ่านง่ายขึ้น
อา และอย่างพวกบิลใบเสร็จซื้อของต่างๆที่เราเอามาขายเนี่ยก็เก็บไว้ด้วยนะเพราะว่าสำคัญเลยนะไม่ว่าจะเป็นบิลพิมพ์หรือบิลเขียนได้หมดเลยแล้วอีกกรณีหนึ่งรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างต่างๆเนี่ยเวลาไปจอดขายตามตลาดใกล้ๆหรือตลาดนัดนะไอ้บิลตัวเล็กๆที่มันเป็นค่ารถนะคะ5
ค่ะ อ่า
บาท10 บาทหรือค่ารถค่าที่อะค่ะ
อ๋อ
อันนั้นก็สำคัญนะคะ
อ่า
เอามาแนบได้เหมือนกันค่ะถ้าใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลทางเพจอีซูซุโปรโมชั่นของเราได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
อยากได้อีซู
ต้องได้อีซูซุ
ซุโปรโมชั่น
เราพร้อมดูแลคุณ
จนกว่าคุณจะได้รถใหม่วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบา
จะได้รถใหม่ บ๊ายบาย
ยขอบคุณค่ะ
ค่ะ